เปิดประตูเร็วๆ ตาล เฮ้ย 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 นั่งลง เฮ้ย มาเร็ว มา มา มาเร็ว มานี่ มา มา ไป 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 ไอ้หมีรอแล้วนะ ไอ้หมีรอแล้ว โอ้ย กินไม่หมดเลยหมี เอ้ย เอ้ย อยากเล่น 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 เล่น ลุกมา เงย รู้แล้ว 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 เดี๋ยวรางวัลให้ รางวัลให้ เอารางวัลให้ เดี๋ยวมาด้วย เดี๋ยวมาเล่นด้วย มา ไปไหนเนี่ย มานี่ ขอหน่อย มา ขอ เอาละ มา มานี่ นั่น นั่น นะ โดดมา มานี่ ขอมา ขอ มาละ